กินรสด่วนตัวนี้ เบิ่ง
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel เดี๋ยวนี้เฮามาฮอดเฮือนแล้วเนาะ แล้วน้องตุ๊กมื้อนี้ก็เลยจะเสนอเมนูพิเศษหนังแช่เพี้ยชำเหนือ สู่กับ <laughs> ยูทูบเบอร์ลาวใต้กินเนาะ นี่ สบายดี แซ่บบ่
ยังบ่ทันได้กิน
<laughs> ยังบ่ทันได้กินหยังเทื่อ
แม่นบ่ คิดว่าถามอันหนังอัน
หนังแช่เพี้ย เออ แม่น หนังแช่เพี้ยยังบ่ทันได้กิน ถามแซ่บก่อนเนาะ เออ ข้อยก็ได้
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ได้เฮ็ดซุปผักสู่กิน
อันนี้ซุปผักฝีมือสาวตุ๊ก
ซุปผักนอด
น็อต
แต่ว่าขม ขม
ผักนอด
ผักแซ่บเลย
น็อต
แม่นบ่
หมากน็อต
ขมๆ แต่ว่ากินแบบเพลินๆ อันเสาวรสหั่นนะ เด้อทุกคน
บ้านเฮาหมากน็อต หมากน็อต เออ
สลัด สลัดสิเฮ็ดเมนูอันใดสู่กินเนาะ มื้อนี้เนาะ
ตัวผักมันน่ะนะฮะ
เคยกินบ่หนังแช่เพี้ย เดี๋ยว นี่เป็นแบบนี้
ก็ครั้งแรกอันนี้แหละ บ่เป็นหยังติเนาะ
บ่เป็นหยัง หนังงัวเฉยๆ
เปิดกินเลยบ่ฮะ
บ่ ต้องไปทอดก่อน
เออ
เพราะว่าถ้ามีดว่าสิปิ้ง แต่ว่าน่าจะใช้เวลาโดน แต่เลยสิทอดเอา ถ้าบ่ฮู้ทอดนี่ก็คือมันจะแข็ง ถ้าทอดก้ายก็แข็ง
ต้อง
ต้องพอดีพอดี
ต้องสูตรเนาะ
ต้องพอดีเนาะ
ต้องพอดีพอดีเท่านั้น
มันบ่พอดีมันกาย
บ่แซ่บ บ่พอ เออ บ่แม่น บ่พอ บ่พอดี เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยเนาะทุกคน
เพี้ย
หนังแช่เพี้ย
หนังแช่เพี้ย
เอาเหล้าขาวมาแกมตัว
แช่เบียร์ เขาจะว่าหนังแช่เบียร์
หนังแช่เบียร์ หนังแช่เพี้ย
ก็เลยบอกว่าผมบ่เลี้ยงไป แต่เขาก็หมู่เขาบ่เลี้ยงนะ
หนังแช่เพี้ย หนังแช่น้ำชาบ่เอา หนังแช่น้ำชานะ
นอนบ่หลับพอเอ้ยเมื่อคืนนี้
กินน้ำชา
น้ำชา
น้ำแจ่
2 โมงกว่า 3 โมง บ่นอนก็บ่นอนนะว่าโทรศัพท์นี่แหละ วางโทรศัพท์ไป
มื้อนี้มีหลายเมนูอยู่เนาะทุกคน คือสาวลาวก็สิตำบักหุ่ง
รับจะว่ากันได้
ทุกคนการจืดหนังแสเพียคือจืดถึงสุกประมาณสัก 10% แล้วก็เราก็มาซอยเป็นเปียงน้อยๆแบบนี้ ก็ไปทอดอีกเนาะ ทอดอีก ทอดอีกให้มันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เลย
ติดช่างออนไลน์วะ
เดี๋ยวเด้อหนังแสเพียเอาชิม
แล้วละ
กินได้ปะเนี่ย
กินได้
คิดได้วะนี่บ่เบื่อติ
ใช้ยาเบื่อหน่อยนึง
เอาเหล้าแก้มซื้อถึง
ชิมมึง
ดอกมันสิบ่รุดบ่ ดอกแขว
อ๋อยังไม่ได้เลย
อืม
เกียวจิชวนบ่
แกวที่ร้อนบ่
แซ่เปียเบิ่ง เคียงผมบ่
อันจืนแข้งคนบดตุก
บ่
นิ่มเด้อ
เอาเด้อกินกับเหล้ากินกับเบียร์
นิ่มนิ่มมันนิ่มเหนียวเหนียว
อืม
เดี๋ยวห้องบอดี้
น้ำงัวแม่นบ่
เออเอาละแม่
นางงัว
อืม
นางงัว
หนัวดีเนาะ
แซ่เพียกินเพลิน
แม่น หนัวแซ่บเนี่ย
หอมเพียเนาะ
มันเดี๋ยวยากกว่า
ยำ
จะต้อง
ยำ
แซ่บอยู่ว่ะ
ยำดินยำแกมเนาะ
แกมเราเนาะ
อืม
ของคู่กัน
ยำบัดสิ
ได้มาและได้ลองเด้อพอมาฮอดซับเหนือ
แซ่บ
อาย
ตัวได้ยำบ่แลก็ค่ายแล้วก็ว่างพวกบ่นอนตื่นมาก็ยำ
ยังไม่
แข็ง
ต่างว่ากินเนี่ยประหยัดเด้
มันบ่แลกเด้
ต่างว่ากินเนี่ยประหยัดเด้ โอ้ยจะให้เราคอยคือแบบอันยังก็ขี้ที่
บ่แม่น เออเฮายำแล้วเฮาอยากนอนนะก็เอาออกมาว่าง
เอามาเมื่อยก่อนเมื่อยยำเนี่ย
พักแขว
ผักกาม
นัวเนาะแซ่บ
ผู้เลือกโทรมา
ปุจุย
โทรมาเลย
มักอยู่
โทรมาฝากเงิน
แบบเยอะ
ได้กินแต่อยู่ชำเหนือได้
พอดีตำบักหุ่งพอดีพอดี
พอดีเข้ากันวะ
ไม่ใช่บอกครั้งว่าแบบมันเย็น
บ่เฮาจืนพอดีแล้วค่ะแล้วคนบ่ฮู้จืนก็คือแข็ง
คุยตำบักหุ่ง
เฮาต้องจืนแบบพอดีพอดีประมาณซ้ำนี้เลย
นุ่ม
อันข้อยเคยพากไปให้ไทยไต่กินไทยไต่ผู้กินเอ้านางเอียงมันคือเปื้อนแท้เอาไปล้างก่อนแล้วค่อยมาจืน
มันแบบ
เอามาปิ้งเอ้ามันคือบ่แซ่บว่าซั่น
โอ้บ่ต้องล้างกันเนาะ
เออ
เขาแช่มาให้เรียบร้อยแล้ว
เขาเอื้อมมาเรียบร้อยแล้วมีเฮามีแต่ เอาไปทอดหรือว่าปิ้ง
นั่งนั่งนั่งงัวงัวกระโดน
นั่นบ่
มาเพิ่นจะตำเครื่องใส่เลยมีกระเทียมขิงไข่หัวสิไข่มะแขวนมะเผ็ด
ก็คือว่าเฮาเอามานี่บ่ต้องเฮ็ดหยังมีแต่เอามาปิ้งหรือมาทอดปิ้งก็ได้ทอดก็ได้เนาะ
ทอด แม่ แม่ กินได้อยู่ติบ่พักก่อนติ
น่าจะเบื่อกินแล้วน่าจะเบื่อ
บ่เบื่อติกินได้อยู่ติ
มาพูดก็ตำบักหุ่งจักหน่อยพอดีเลย
อืม เบิ่งหยวกแล้ววะ
เอาขาควายมาขางัวมาเลย
อีบอกเอาออกเลยก็บ่ปิดเว้ย
เอาต้มน้ำพูด
ว้าเป็นตาแซ่บ
พ่นลง
ซิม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 
ลืม บ่มีแฟต
คนเราไปล้างดี
ซิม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 
ล้างดีๆเลย
อ่ะซิม
ให้ค่อยซิบ่ะ
เอามาเอาเปียมัน
เออ
ซิมนำกัน
มา ซื้อซ้ำเอา
มันไม่กระเทียม
นี่มา
เอ้าเมื่อกี้ลืมบอก
อ่ะบ่
เฮ็ดตอนจำนี่
บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้วตำแล้วล่ะ
ปั้นเครื่องห้อมเครื่องเฮี้ยงใส่แล้ว
อืม เป็นไงเป็นนัวอีกบ่
ปั่นเปียงนัวปั่นเกลือใส่ก็แซ่เอี่ยแล้ว
เอารสเพิ่นเลย
เอา
เอาไว้สักคืนหนึ่งสองคืน
เขาละแม่นตรงมะนาว
บ่เออแสดงว่ากินสม
โอ้นี่ก็คือคืนสองคืน
มักกินส้มเด้
ที่บ่ทนกว่านั้นก็ได้บ่
แต่ว่าเอารสเพิ่นเลยเติมปลาแดกจึงแซ่บ
อืม
ต่ำขึ้นหนึ่งสองขึ้น
มันนัว
มันนัว
เฮ็ดกินได้เนาะ
มันจะจวด
แล้วก็
หวานจุ้ยๆ
จากนั้นเขาก็ เอาใส่ถุง
เพราะว่าอัน
สลัดแตงอีหยังก็แซ่บเด้อทุกคน
บ่ ว้ามันน้องบ่จ้า
แกงนอวันนี้แซ่บแฮง
กินยาแม่นเนาะ
น้องอยากกินอยากให้เฮาเฮ็ดให้กินบ่จ้า
เราต้นเราอยู่แล้ว
บ่แซ่บอีหลี
ฟังว่าผมแกมเบียร์น่ะ
บ่ได้หยัง
อืม
มันกับแกม
คือเดือมา
บ่มีไผมา
แล้วข้างนอกดู
เดี๋ยวเราสลัดตำหุ่งแล้วล่ะกินข้าว
เดี๋ยว
อิ่มแล้วติบ่เนาะ
อิ่ม
ยัง
อะไร
ยัง
กินยัง
เฮ็ดอัน
อันนั้นก็จนเบิด
เนาะ
รถด้วย
แต่อันนี้ขายบ่ออกเว้ย
มันขมมันจะข่อยกิน
บ่มักขมแม่นบ่
มากอยู่ แต่ว่ารสชาติมัน
ลูกมัก
ขม
ลูกกินขมได้อยู่ แต่เฮากินขมบ่ได้
เอามาเจอนี่แม่มันโยนนั้น
มันหันเอ็ม
โยมี ถามมาเจอนี่
ตักมาเชมมื้อ
แต่มันจะไหม
แซ่บแฮง
อืม ครับ
นัวเลยยำ
ยำเพลินๆเนาะ
แกมเบียร์
แกมเบียร์แกมน้ำชา
บ่ได้
แกมเหล้านะ
บ่ได้ชื่อเมืองยัง
ยัง เดี๋ยวจืนมือ กินได้อยู่ตีดอกแคบรุตี
หยุดกับกลับปากเซ่เลย ไปติดหลอกแขว
หนังแท้พี่อ่ะ มาหอจำเนื้อเราต้องได้ซิมได้ลอง
คักเว้ย กินแล้วก็แบบ
ตัวมันมักเอามาปิ้งเทละอันเทละอัน
รู้สึกแบบมัน
ของคนซื้อจำเนื้อนี่
แม่นบ่
แม่น
บ่อื่นแม่นบ่มีเนาะ
หยุดกินไม่ได้เลยทุกคน
บ่มี
หยุดกินไม่ได้เลย อืม
มาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว
ไปเอาผ้ากระทินแม่
ไม่ใช่
หน้าบ้านจะได้
แม่ยังก็ เออยอดกระถิน
อ่ะ
เอาออกมาพักกันต่อ
ยำตบเลย
ยำเลยได้บ่ มาสิยำให้
อืม
ยำแล้ว
เป็นห่วงน้องห่วงนุ่งแน่นี่มา
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชม
อาจารย์มาแล้วแล้วเออไปหาเจ้า
เอาเปล่าขออันยำได้แควดีทุก
เออ คอยล้มกดละ
อ่า
เจ้าแควบ่ดีขอสิยำให้
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ซิมก็ตำหมักหุ่งแล้วมันสิเป็นอะไร
เออลองซิมมึง
เนี่ยเรา เอาคุยเลย
อืม
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อสาวรัดเป็นคนตำเด้อ สายกินเนาะ
มันก็เป็นอะไร
เอาไปเหือกเลย
เนาะ
อืม
หมักหุ่งมันจะเป็นอะไร
มันก็พอแล้วนะของมันไม่พี่ค่ะ
เออแม่งให้แม่เลย
เพชรเจียใจเลยอย่าเพชรปวด
อืม อืม
จำพงเหรอ
จริง
มันเป็นยัง
ใส่มือจึงแซ่บ
บ่มีหยังกินเนาะ
มื้อนี้บ่มีอันเดอกิน
ผมมีจะได้กินจนอิ่ม
งานประทานตลาด
บ่เฮาบ่ทันตลาดเพราะว่า มาค่ำตลาดวายก่อน
เป็นเหี่ยวแต่สวนเนาะ
ตลาดวาย
ตลาดวายตลาดปิดแล้วซิมมึงเด้อ
ตลาดไหวคือตลาดปิด
เออยัง มันจม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวไปก่อนเนาะ
รสนี่แหละแซ่บ
เจ้าหน่อย
มาห้องเมื่อ
บ่
มาห้องอะไร ตำศพอยู่ไหมที่ท้อง
บ่บ่แม่นบัดจำเมื่อแล้วไผสิตำมาคอยกินเนาะ
ลุงยอมเลย
เตรียมน้ำเปล่ามา
ลุงยอมเลย
ลุงยอมเหรออ่ะคุณยอมไว้แท้
กินบ่ได้
อิ่ม
บ่เรา
เนาะข้าว
เราเบียร์บ่
มื้อนี้บ่อ้วนกินดอก
บ่เอาเลย
ว่าจะไปซื้อไวน์มาสู่กินแต่ว่า
ยอมเลย
มาเขาจะปิดละ
หมดแล้ว
เอาไว้โอกาสหน้าชื่อมาสู่กิน
ให้คิดว่าอยากมาใหม่เด
ให้ลองซิม
อืม
บัดนี้ลองไว้ทุกอย่างเอามื้อหน้าบ่มาแล้วสิมาเอาหยังวะ ใส่บ่ได้เด้
มันก็หังมีแหละเนาะมันแต่ละ
มันเป็นยังไงวะ
ฤดูกาลมันต่างกันเด้
จะเป็นยังไง
เตรียมน้ำนี่บ่
ไม่น้ำปลา
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
ว่า มันเป็นเกี่ยวแบบนึง
กระเทียมกับบริษัท
เป๊ปซี่
มันรสชาติจะเป็นยังไง
สิโอเคอยู่
หนังเหรอ
บ่อันนี้นี่
น้ำส้ม
เออ
มันว่าปลาแดก
มันบ่ มันนวดปลาแดกเนาะ
นอนยามพี่บ่
อืม
โอ้มื้ออื่นสิกลับปะแล้ว
สาวเฮียไปเด้อ
อื่นสิกลับบ้านแล้ว
ยังบ่อยากให้กลับเทื่อ
ไปเด่นทางใต้เด้อ
ไป
เออ
แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิฮอด
มื้ออื่นกลับมาพีมื้อบ่
กลับออกมาเลย
มาพี่อยู่อีกบ่
ยามบ่ได้กลับอยู่บ่
อืมหยานแต่ว่าตื่นช่วยแน่
ใส่มานี่บ่ บ่ได้มา วันนี้เราก็
นัดกัน
นัดกันอยู่อันนั้นก็ได้อยู่ร้านกาแฟอิหยังก็ได้แล้วก็เจอกัน
อืม
ไปกัน
ก็ได้
ก่อนออกก็ไปนั่งกินกาแฟไป
ก่อนออก
นัดกันอยู่พุ่นก่อน
อืม
ตื่นสาวทบตื่นสาวทบพวกนี้ละ <laughs> เป็นแบบ
อีแม่คอยหัวเลยว่าคอยตื่นเช้า
อ๋อ แล้ว
แม่คอยปลุกทุกมื้อ แม่คอยนั่งยิ้มเลยโอ้ย
เห็นมันนี้โทษอันปลุกจะเศร้าเสีย
นี่คือกันนั่นนี่
อืม
ตั้งโมงปลุกแล้วก็มัน
ฮะ
สามสี่เครื่องยังเอาบ่อยู่
ดังแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ปิดบ้านแล้วก็นอน
เออ
แล้วจักสิตั้งเฮ็ดอีสัง
สามสี่เครื่อง
ตื่นมาปิดแล้วก็นอน
เนาะ
มันสิ้นแบบนั้นน่ะ
อืม
อืม
นะ แค่มันดังกันหัวโค้ยกับปิดแล้วกันเนาะ
อ่าแท้ที่จริงก็เสียดายอยากให้ไปกินปลาติ๋นก่อนแท้
อืมเอาไว้โอกาสหน้าพอได้
เฮ้ย
ไว้โอกาสหน้า
มาใหม่
บ่กินเด้ออยากเห็นซื่อๆแต่ว่าบ่กิน
เออนั่นล่ะไปเห็นก็ดีตาเสียดายว่า
ไว้โอกาสหน้าอ่ะให้เออูขอดก็จ้ะเออจึงสวนแล้วมา
เออเอาออโต้มานำเนาะ
เออเอาตัว
<laughs> คอยเว้ากับอูอยู่ว่าอันมีหลายคนเลี้ยงสวยอยู่เด้อเอามาโลด
จึงสวนกันมาไหม
ไอ้แสงแล้วแฮ่งสั่งเด็กน้อยไอ้แสง
เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นนัดกัน
โอ้เด็กน้อยผู้ชายเขายัง
อย่าออกเช้าเลยเด้อ
เด็กน้อยผู้ชาย
อย่าออกเช้าเลยเด้อมื้ออื่นเด้
เอาซ้ำ
มื้อเช้า
ออกเช้าแล้วเนาะ
8 โมงเนาะ
ส่ำ8 โมง
ยานพ้นป่าเนาะ
ยานพ้นฟ้าอากาศ
ยานหอดพ้นคำอีกแน่
บ่อยาก
อืม
นะ
ค่ำคือเก่าอีกแล้ว
เออ
ไป
หลาบเลยบัดนี้
ลาบ
ลาบแม่นบ่
หอดคำอืม
ลาไป
บ่อยากออกเดินทางค่ำ
ไปนอนใช่อยู่
ออกค่ำ 2-3
เชียง
บืน
เทื่อ
ขวางเชียงขวางผมเหรอว่าเชียงขวางบ่
แล้วเสียงขวาง อาจจะเมืองแปลก
ไปนอนเมืองแปกเลย
ไปนอนเมืองแปลกเพราะว่า
อืม
ถ้าขี่รถเมล์นี่เสิร์ฟเวลาอยู่8ชั่วโมงลุกจากซำเหนือไปเมือง
อืม
อย่าสิแวะเด้อบัดนี้เด้อ
แปก
อันนี้มันขึ้น 6
อืม
ทางมาน่ะเพิ่นแวะแวะค่ะว่าบ่แวะบ่แวะมันสิค่ำเอ้ยค่าเดียว
ชั่วโมง น่าจะประมาณ 7ชั่วโมง
บ่ ตอนไปนี่ไปแวะตาสะเลยก่อนค่อยออกไป
เลย
อยู่เบื้องซ้ายมือ
แวะน้ำร้อนเอาปะ
โอ้ย
แวะน้ำร้อนแล้วก็เอา
แวะใช้กะแวะนะ
บ่แต่บ่ให้มันค่ำ
ไม่ใช่ก็แวะนะแวะรถ
ซื้อไข่ไปต้ม
บ่แต่บ่ให้มันค่ำ
สุกอยู่บ่สุกแล้วเนาะบ่
บ่สุก
เฮ็ดก่อน
สุกบ่
เนาะแม่เนาะบ่สุกเนาะบ่น้ำร้อนหน้าเมือง
บ่น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเมืองบ่
บ่สุก
ถ้าเมืองเงียบนี่สุกอยู่
เออ
เมืองเหียมสุกแต่ว่าออกไปทางเมืองง่อยเด้
เออ
แต่ว่าทางยากๆ
สิไปสอนว่าเขาบางคืนอีกแล้วนะ
เมืองน้อยตัวที่เรา
อืม
กับ
ไปบ่
เออผ้าแดงนี่
เออ แต่ว่ามันใส่เส้นทางนั้นเด้แต่มันสามแยกเชียงขวางหลวงพระบางหั้นเด
แต่ว่า
้
เออแม่นแม่นสามแยกเกาะหิน
แต่ว่าทางยากเนาะ
มันจะมาควง
เออ
เห็นขาลงนะ
บ่
เออ
แม่น
ทางเขา
หมายถึงเจ้าอันที่ตาย
อืม นี่เนาะทุกคนมื้ออื่นเดี๋ยวจะไปส่ง
ส่ง
สามเจียว เออสามเจียวกันเนาะอันนี้มันไก่เคียงกัน
อะไร
เหลือสามเซียวซะ
สามเจียวเป็นจีเจียวกันนี่
ไปส่งหอไตได้ว่ามื้ออื่นนี่
มุ้ยทรงหัวไตยังงางนะนึง
เก็บกระเป๋าฮะ
ไปส่งฮอดปากเซ่
อยากไปอยู่ปักเซนะเก็บกระเป๋า
นั่งแต่นี่ฮอด
นี่มวนมวน
เก็บกระเป๋าขึ้นรถตามไปเลยบ่เนาะ
เออ
เออได้สอนสอนถ่ายประสุกด้วย
ไปตี หาว่าได้คนมาพายเม
เออ
เออ
ได้
ฝากบ่แม่นฝาก
อยากจะได้ลำวง
มาว่าจะสวัสดีไม่เฒ่าว่าเฒ่าเนาะ
เอียก็
โอ้ย
แค่เอียก็
เนี่ยก็
แกป้อม
สบายดีค่ะเคปอ
แค่ปลอม
เคปอโอเค
แค่ปลอมแค่
แค่
เค
ปลอมสุ
ป้อม
ปอม
เหนือสบายดีสำเหนือ
เคปอมเด้อเคปอมนะ
เอ็ม เอ็มนี่พ่อเฒ่าบ่เอ็ม
เอ็มเป็นแม่
แม่
เอ็มนี่
คันเอ็มเทาคือแม่เทา
เอ็มเฒ่า
เจ้า
เออ
บัดพ่อเด้
อำ
อำ
อ๋อ
เอาอ๋อเอาอ๋อ
แล้วก็อำนำนั่นน่ะคืออำหมูนั่นเลย
อ๋อ
มันใจขนาด
อืม
บ้านเฮาอ้อนี่
อืม
อันนี้แหละเนาะ
อ๋อปลา
เอออ้อปูอ้อปลา บ้านเพิ่นอ้อแล้วพ่อ
ปลาเพิ่มความ ทุกคนก็เฮาก็ได้มีโอกาสได้มาเจอกันเนาะก็บุญพาวาสนาสูงจึงได้มา
เออ ไปไต่หาเสนอ
ฮอดซำเหนือ
ขอบใจเด้
บางเทื่อเฮาก็สิได้ไป
อตอนรับขอบใจพ่อกับแม่ขอบใจ
หาทางอันไต่เนาะทุกคนเนาะ
ทุกคน
เออ
เพื่อเฮามีวาสนาได้ไปมีโอกาสได้ไปทางนั้นเนาะ
อืม
ไป
บ่ยากนะคันอยากไปเนาะยากเนาะ
อยากเปิดโอกาส
อืม
ขี่ยนต์ไปเลย
นี่กัน ว้าย
<laughs>
ขี่ยนต์ไปเลยยังบ่ฮอดอยู่ลงเวียงจันทน์ก่อน
เออ
ทุกคนนี่เด้อ ยินดีเนาะที่ได้รู้จักเพื่อนเมื่อๆเนาะแล้วก็มีโอกาสถ้า
ฮอดปากเซ่
FC ทางเหนือก็อยากถ้าอยากมานี่เว้าผิดเว้าถูกถ้าอยากมาเที่ยวซำเหนือมาหาสตุกเด้อแล้วก็นี่
เออ เออ ทางใจเด้อ
สาวลัด ทางใต้แล้วก็
แบบ
บ่าวสุกบ่าวคำแสงยินดีที่ได้รู้จักเนาะแล้วก็
บ่าวสุก
คลิปนี้ก็ขอให้มีอีกเทื่อหน้าได้มามีโอกาสได้มาเที่ยวยามซำเหนืออีกเด้อ
แม่นยังสิมา อันละจังว่าจึงบ่สิบ่ไปมันเบิดนั่นนะ
เออ
ต้องมาหนาหนาวซะบัด
ก็ได้มาอีกเนาะ
จะบ่มีอันค้นหาแม่นบ่
อืม เดี๋ยวสิมาหาเลาะแซ่หม้อน้ำร้อนเนาะบัดนี้เนาะ
ยินดีที่ได้มีโอกาสได้เจอกันเด้อ
ยินดีเด้
ขอบใจที่มาหา
อข อบ
ขอบใจที่ต้อนรับคือกันเลย
ทางสาวตุ๊กตาและก็ทางพ่อกับแม่เด้อตอนรับเป็น
โชคดีเด้อ
ขอบใจ
อย่างดีเลย
ดีเด้อโชคดีเด้อ
ขอบใจพ่อกับแม่
มื้ออื่นพ่อกับแม่จะบ่ได้ไปส่งแล้วได้อคันบ่มานี่
ต้อนรับ <laughs>
อำลาอยู่นี่เลย
แม่น
เลยเพราะว่าลูกๆตื่นสวย
เนาะ
ตื่นสวยแห้ง
ฝากทุกคนนั่นเนอ FC 2สาวตุกสาวลาวชำเหนือกับฝากไปกดไลค์กดแชร์ซอง
สาวรัด
หยัง
สลัด
สาวลัด
น้องรัดสายกิน
เอออะ
บาสุกอินดี้
คำแสงมาหน้า
เออแล้วก็สาวตุกซำเหนือ
กดแล้วกดอีกเด้อ
กดไลค์กดแชร์เด้อส่วนคลิปติบก็ขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
See you later.
บ๊ายบาย
มื้ออื่น
ขอบเจอเอเด้อ นะฮะใส่ไปรับปากกันขอบเจอเอเด้อ เอ้ยนอนหลับฝันดี
บา
บาย
ย บายเด้อขอบใจ
บ๊ายบาย
เด้อ
เดี๋ยวนะก็มื้อนัดกันเด้อมันยังบ่ออกข่าวหลาย